ค่ะเด้อ ส่วนนั่น นั่น อย่าบายข่อยดูหลาย แม่นบายหรือตบขากูนี่ มึงสิตีกูตาย บาดนี้ บาดนี้มาเบิ่งเด้อ บาดนี้ บาดนี้เป็นถ้วยรางวัลเด้อจ้ะ อันนี้เป็นถ้วยรางวัล ถ้วยรางวัล แล้ว säga vad brottning eller?
Ja.
Alla brottning från dig och Tocka.
Ja.
อันนี้คือถ้วยรางวัลของพ่อกับลูก คือพ่อใหญ่กับลูกชายนะคะ ที่ว่าพ่อใหญ่เป็นนักกีฬาคือกันนะคะ แล้วก็ได้รางวัลมา แล้วก็ลูกชายพ่อใหญ่ ถ้วยรางวัลตรงนี้ก็คือ อันตรงนี้ก็แม่นเด้อจ้ะ อันนี้ซุมนี่ก็แม่นเด้อค่ะ อันถ่ายไปก็ขี้ฝุ่นน่ะเป็นของข่อย <laughs> เพราะข่อยบ่ทันได้เฮ็ด แต่ว่าอันถ้วยรางวัลเป็นของเขาเจ้าเนาะจ้ะ เอา อันนี้ก็เบิ่งส่ำนี้ซะก่อน อันน่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ puss puss สิ รักนะ Du kan säga รักนะ จุ๊บจุ๊บ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
Nej, säga รักนะ Kan du säga bara จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
เออ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
Vad จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ samma puss puss. Måste puss puss. รักนะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บซื่อๆ อย่าดึงขา อย่าดึงขา อย่าดึงขา